สูตรนี้นะคะทำเป็นประจำนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสนะคะ ผิวหน้าใครที่มีผิวหน้าหมองคล้ำดำนะคะ สูตรนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ
아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던
สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรพอกหน้าแก้หน้าดำหมองคล้ำนะคะ ไม่ว่าจะเจอแสงแดดที่แรงของบ้านเรานะคะ ยิ่งเจอแดดแรงสะสมจนทำให้ผิวหน้าของเราหมองคล้ำนะคะ จนเกิดเป็นพวกฝ้ากระหรือว่าจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ติ๋งแนะนำว่าให้ช่วง กลางวันระหว่างวันนะคะ ให้ทาครีมกันแดดป้องกันไว้ด้วยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรพอกหน้าขาวนะคะ เราทำเองง่ายๆ ราคาประหยัดค่ะ ก็จะมีโยเกิร์ตแล้วก็มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ มะเขือเทศนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้กระจ่างใส แล้วก็ยังช่วยลดเลือนความหมองคล้ำ เพราะว่ามีวิตามิน A วิตามิน K แล้วก็วิตามิน C ที่สูงนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ โยเกิร์ตนะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้าเนียนนุ่มแล้วก็ขาวกระจ่างใสค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เรากะปริมาณเลยค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะ มะเขือเทศนะคะ จะใช้ลูกขนาดไหนก็ได้ค่ะ ถึงใช้ลูกเล็กนะคะ ใช้ลงไปเลยค่ะ ประมาณ 2-3 ลูกค่ะ แล้วเราก็บดให้เข้ากันนะคะ เราทำสูตรพอกหน้ามาร์กหน้าเองแบบง่ายๆที่บ้านของเรานะคะ เราก็จะใช้วิธีการบดบี้ลงไปเลยค่ะ นี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ นำไปพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ สูตรนี้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอได้ทุกวันยิ่งดีเลยค่ะ ติ๋งแนะนำว่าให้ทำช่วงเย็นนะคะ พอกทิ้งไว้ก่อนที่เราจะอาบน้ำตอนเย็นค่ะ จะทำให้ผิวหน้าของเราผ่อนคลายจากแสงแดดแล้วก็มลพิษที่เราเจอมาทั้งวันเลยนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้ง่ายๆค่ะ มะเขือเทศแล้วก็โยเกิร์ตแล้วก็มีประโยชน์ต่อผิวหน้าของเรามากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ